สวัสดีครับ ตอนนี้มาถึงทุ่งบัวตองแล้วนะครับ บรรยากาศ ยามเช้านะครับ ประมาณช่วงสัก7 โมงเช้านะครับ อากาศเย็นมากนะครับ ระหว่างเดินทางมา ก็มาถึง สมดังใจนะครับ <laughs> มาดูความมหัศจรรย์ความสวยงามจากธรรมชาตินะครับ อันนี้เป็นการเที่ยวแบบธรรมชาตินะครับ มาดูความบรรยากาศที่สวยงามนะครับ รู้สึกละลานตาเหมือนกัน เพราะว่า ทุ่งบัวตองจะเป็น ขึ้นเป็นภูเขาทั้งลูกเลยนะครับ <laughs> เห็นเป็นสีเหลืองตลอดทั้งภูเขาเลยนะครับ ได้กอดดอกบัวตอง <laughs> ทุกๆปีจะเกิดขึ้นประมาณสัก2 เดือนนะครับ ก็ประมาณ ต้นเดือนพฤศจิกายนจนถึงประมาณปลายเดือนธันวาคมนะครับ แล้วก็ที่นี่ถือว่าเป็นที่ที่สวยงามที่สุดในโลกแห่งหนึ่งเหมือนกันนะครับ เวลาเรามาดูแล้วเราก็ มาสงบนิ่งยืนสักพักหนึ่งแล้วก็มองไปรอบๆตัวเห็นความกว้างเห็นความสวยงามธรรมชาติ ตอนนี้แสงเริ่มมาอ่อนๆแล้วนะครับ ก็จะเริ่มเห็นถึง ความสวยงามอีกแบบหนึ่งนะครับ เพราะว่าเริ่มมีแสงก็ ความสวยงามก็จะเริ่มมีมากขึ้นนะครับ โอ้ยเหนื่อย โอ้ย หัวใจจะวาย ก็เป็นความสวยงามจากด้านบนที่มองลงไปด้านล่างนะครับ ก็ สวยครับสวยสวยมาก เวลาเดินชมเราก็จะเดินไปอย่างเงี้ยครับ จะเห็นภาพที่แตกต่างไปเรื่อยๆนะครับ สวยงามมากครับ วันนี้ก็พามาชมทุ่งบัวตองนะครับ อยู่ที่อำเภอขุนยวมจังหวัด แม่ฮ่องสอนนะครับ ก็ดูบรรยากาศสวยงามตั้งแต่ยามเช้านะครับ ตอนนี้แสงเริ่มมาแล้ว ก็ความสวยของดอกบัวตองก็ยิ่งสวยมากขึ้นนะครับ พอกระทบแสงแล้วก็จะสวยมากขึ้นนะครับ ระหว่างทางที่จะไป น้ำตก แม่สุรินนะครับ ก็จะผ่านร้านกาแฟเล็กๆนะครับ เป็น ร้านกาแฟ ของโครงการชุมชนระหว่าง ชุมชนกับโรงเรียนนะครับ ช่วยกันสร้างขึ้นมานะครับ เพื่อให้เด็กๆนักเรียนนะครับมาขายนะครับ ก็จะได้มีรายได้เข้ามาเสริมนะครับ ข้างล่างก็จะมีควายเดินอยู่ 3-4 ตัวเลยครับ เดี๋ยวจะมีคนใจกล้าไปถ่ายนะครับ <laughs> ควายยังหนีกูเลยนะครับอย่าว่า ตอนนี้มาถึงอุทยานแห่งชาติน้ำตกแม่สุรินแล้วนะครับ ก็จะมองเห็นน้ำตกอยู่ไกลๆนู่นนะครับ เป็นน้ำตกที่ มีขนาดใหญ่แล้วก็ยาวนะครับ ยาวลงมานะครับเดี๋ยวเดินลงไปดูข้างล่างกัน เป็นจุดชมวิวนะครับ ก็มีความสวยงามมากเลยนะครับ ก็มองเห็นน้ำตกอยู่ด้านฝั่งตรงกันข้ามนะครับ เนื่องจากว่าด้านล่างจะเป็นเหวเป็นหุบเขานะครับ เป็นหุบเขาลึกเลย ก็คงจะไม่สามารถจะเดินไปถึงที่น้ำตกได้นะครับ ก็คงจะได้ยืนชมเฉพาะในส่วนจุดนี้เท่านั้นเองนะครับ ตรงนี้เป็นส่วนของ ชุมชนนะครับเขาเป็นชุมชนกะเหรี่ยงนะครับเขาก็ปลูกดอกไม้ไว้ริมทางนะครับ เพื่อที่ให้นักท่องเที่ยวเข้ามาถ่ายรูปนะครับ ก็เสียคนละ10 บาทนะครับ ก็เป็น ดอกไม้เมืองหนาวนะครับ ช่วงนี้กำลังออกดอกสวยงามเลยครับ ที่เห็นอยู่ด้านหลังเป็นไร่ตรงนี้น่าจะเป็นบัคคารี่นะครับ เยอะมากนะครับ แล้วก็อากาศหนาวเย็นนะครับ สดๆใหม่ๆนะครับสดๆใหม่ๆจากไร่เราปลูกเอง